ต่อไปข้อ 19 นะคะ ข้อ 19 ข้อใดเป็นการปฏิบัติตนตามหลักสิทธิมนุษยชนกไก่ การยอมรับฟังเสียงข้างมาก ขอไข่ การเคารพสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น คอควาย การให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน งองู การมีความกตัญญูและซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น เรามาดูนะคะ การปฏิบัติตนนะคะ ตามหลักสิทธิมนุษยชนที่เราบอกไปแล้วนะคะ หลักสิทธิมนุษยชนคือสิทธิเสรีภาพที่ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนนะคะ ข้อกอไก่ การรับฟังเสียงข้างมากใช่ไหมคะ ก็ใช่นะคะ การเคารพในสิทธิเสรีภาพของผู้อื่น ก็ใช่ค่ะ การให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เว้นไว้ก่อน งองู การมีความกตัญญูและซื่อสัตย์ต่อผู้อื่น แต่เขาบอกว่าการปฏิบัติตนตามหลักสิทธิมนุษยชน หลักสิทธิมนุษยชน เสรีภาพ ภายใต้กฎหมายรับรอง การที่เราจะไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เราต้องเคารพในสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น ก็เหมือนที่เขาเคารพสิทธิและเสรีภาพของเรา ไม่ก้าวก่ายเรื่องของเรา หรือ ทำ ยุ่งวุ่นวายของสิ่งของของเรานะคะ เขาเรียกว่าเสรีภาพ การเข้าไปการเคารพในสิทธิเสรีภาพของคนอื่น คือหลักสิทธิมนุษยชนนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ